เมื่อวานไอชินบอกว่า
ต้องไปเต็มรถนะไม่เสียเที่ยว
เมื่อวานไปจังหวัดไอชินบอกว่า
นิดหน่อยหนึ่ง
เสือมัน
คนไปแนม
อยู่แล้วสวัสดีค่ะ เสือมันจะเข้าไปอยู่แทนแล้วเจ้าของยังบ่มีเวลาไปเวียก
คนไปเบิ่งมันหน่อยๆเองหยานั่นคนไปเหลียวอยู่
เว้ยยาน้อยๆที่ใด
แป๊บเดียวน่ะ2-3 ปี
โอ้ยปีปลูกได้ปีเดียวเองนี่
เอาไผ่ไรพ่อไผ่ไร
แม่นตรงมาเนี่ย
นั่น
ตรงมา
มาแมน
แมนต้อง
ถ้าเฮ็ดหมกมาขายนะขาย
ต้องอีกตัวนึง
ใช่
ไผ่อย่างเนาะ
ถามถามถามขั้น
ไม่บ้านหนูเรียกไผ่ลืมแรงอ่ะ
อันนี้
อันนี้นอยังครับนอยัง
นอนอใหม่ขายแต่ว่าบ่หูซื้อครับพี่น้อง แม่ขาบ่หูซื้อเลยหูแต่ปลูกได้ดิ
โอ้แต่ปลูก
แต่ว่าใหญ่ดีเนาะใหญ่ขนาดเลยครับแซ่บบ่
เออกระแสบที่เขาหลอก
มันหวานบ่หวานครับพี่น้อง
ว่าแล้วเดี๋ยวคันบ่มี
มันหอดโลบ่นี่
ซื้อจักนอน
นอเดียวนะฮอดโลบ่
โอ้ยน้องเอาไปหมด
จะกินกับ
โลกว่า
โลครึ่ง
โลครึ่งเนาะปกติขายโลจักบาทนี่
โล10 ขีดครับ
โล10 ขีด
ตอนนี้เหลือ15 บาทเอง
โล15 บาทโอ้พอซื้อเนาะ
เพิ่นมักแต่หน่อไม้
บ่ต้องไปปลูกเนาะซื้อกินเลย15 บาทนอเดียว
15 บาทเอง
กินสองเวลาอันที่นี่ ตัวนี้เป็นพริกขี้หนูบ่พริกขี้หนูของแท้บ่นี่
พริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยง
ซิมเบิ่งบ่
จ้า
ยันมันหวานเนาะ
มันเอาไปเอาปลากระดงเฮินพริกกะเหรี่ยงพริกภูเขา
พริก บ่พริกภูเขาบ่
ขี้หนูสวน
ขี้หนูสวนเอาจัดไป
เฮ็ดลงเลื่อนเหรอ
แต่ขี้หนูปลามันน้อย
ตัวนี้ยังนี่ยังนี่
ภาคใต้เขาเอิ้น
อันนี้ลูกประคบ
ลูกประคบโอ้ลูกประคบครับพี่น้องนี่เด้อ
ปวดหลังปวดเอว
มีซื้อเรียบร้อยครับพี่น้องโลโก้
ที่เพิ่นให้มามึงนึง
เบอร์โทรก็มีเด้ออยากได้ครับโทรสั่งได้ครับ
50 เมตรแต่ว่าเพิ่นให้สามหลังเพิ่นให้
ประคบครับเป็นประคบประคบสมุนไพร
เพิ่นให้
เป็นประคบสมุนไพรต้นนั้นยัง
นี่ขมิ้นผง
ขี้มินผงขายถุงจักบาทปกติ
ถุงเท่าไหร่คะ
30
เอ๊ะที่แพงแท้
20น่ะไม่ได้ค่าอันนั้นเลย
ได้ค่ายัง
ค่าปันค่าถุงดิโลโก้นี่ก็บ่แม่นของมาซื่อๆเนาะ
อ้าว30เนาะอ้าวเอาเดี๋ยวให้เบิ่งครับพี่น้องนี่โลโก้
กว่าสิปลูกได้กว่าสิมา
มีเบอร์โทรเรียบร้อยเด้อพี่น้องมีเบอร์โทรกันเรียบร้อยเออโลโก้ครับแต่ก็มีเบอร์โทรพร้อม เป็นขีมินเด้อพี่น้องขีมินนี่ขีมิน
ขีมิน
สนใจโทร
ขัดผิว
เอาพี่น้อง
เกลือยาวก็มีเด้อ
เกลือยาวนี่ ของแปลกบ่เบิ่งกับบ่แปลกเด้อเนาะเอาแปลกอยู่แล้วว่ะ <laughs> แปลกที่มันยาวเนาะเออเข้าทาเว้ยแปลกที่มันยาว
อันนี้ยังนี่
โอ้บักบัวบัวบานโอ้ครับพี่น้อง
กินแล้วเพชรบูรณ์เด้อ
พี่สมบูรณ์บ่
บัวหอมบัวหอม
บ่กระทั่งว่าเจ้าเขาให้เขาเบิ่งก่อน
โอ้
เอาไว้นายมาเบิ่งก่อนว่านายมาเบิ่งหอนมันบ่มีของใส่ย่านนายเบิ่ง
กระท่อน
บักบัวก็ว่าสิเอาอยู่มันมี
เต็มกำของแท้เนาะ ของแท้แล้วเต็มกำเลยแล้วว่าของแท้มันของแท้เนาะ มาตรฐานเนี่ยพี่น้อง
ว่าบ่วางขาย
แน่นอน
เจ้าคิดเบิ่งเด้อ สวนนี้เพิ่นขึ้นชื่อเด้
ขึ้นชื่อนะ
อันนี้บ่เต็มกำปานใด
บ่
เออ
นี่
บ่ปานใดเนาะ
ยังเห็นปานใด นี่ นี่ ตัวนี้ยังเต็มกำ
จองบ่ค่ะ เต็มกำค่ะ
เต็มกำค่ะ
เออ หยังก็
หาหน่อยๆ มัน
บักเขือยาว
บักเขือยาว เต็มกำ บักเขือยาวพี่น้อง
เซฟค่ะ
สุดยอด เฮ้ย
บ่ธรรมดาเด้
อันนี้บ่เต็มกำเลย
อันนี้บ้านเจ้าเอิ้นหยังนี่
ผักหลอกปลา
อีหลอกปลา
ผักหลอกปลาบ่นี่
ผักหลอกนี่เลย
เป็นผักสมุนไพรครับพี่น้อง ผักสมุนไพรของแท้แน่นอน
เราจะมีทั้งผักและสมุนไพรนะคะ
โอ้ ผักสมุนไพร
ทุกอย่างก็เป็นยานะคะ
เป็นยาเนาะ
เป็นยาได้ค่ะ
ผักกูดพี่น้อง ผักกูดก็มีครับพี่น้อง ผักกูดบ่พอส่งเลยตลาด
ถุงจักบาท
กำลังขยายพื้นที่อยู่ค่ะ
ถุงเท่าไหร่ 10 บาท ป๊าด กะด้อกะเดี้ยแต่ 10 บาทพี่น้องเอ้ย
เต็มกำ
10 ได้บ่
10 บาท
20 ได้บ่นี่
20 ก็ได้ แม่ค้าบ่ได้ว่า
เออ 10 บาท
10 บาท
10 บาท ปุ๋ยหนึ่งพี่น้อง โอ้ แน่นอน
ยกถุง ยกถุงเลย ยกสอบ
เป็นกระสอบ
ยกสอบเลย แน่นอน แน่นอน มีทุกอย่าง ของสมุนไพรทั้งนั้นเลย เป็นผักอินทรีย์ปลอดสาร ขมิ้น
ขมิ้นผงค่ะ
สนใจติดต่อได้ เบอร์โทรอยู่ในโลโก้เรียบร้อย
ใช้เป็นส่วนประกอบในการบำรุงก็ได้ค่ะ จะเบิ่งที่ละค่ะ อันนี้เป็นถุงหอม ถุงหอม
ถุงหอม เป็นถุงหอมบ่ เดี๋ยว
อันนี้ใช้ป้องกันโควิดได้นะคะ โอ้ ถ้ามีอาการคัดจมูกนะคะ เท เอาข้างในจะเป็นซอง ซองชา
ซองชา
ค่ะ ใส่แก้ว ใส่แก้วนะคะ
ชงแบบชงบ่
แม่นค่ะ ชงก็ได้ค่ะแล้วเราปิดฝาไปนิดนึง
โอ้ ชงเนาะ
แล้วก็คนที่ไม่มีอาการเหมือนคัดจมูกนิดๆก็สูดดมค่ะ อันนี้ป้องกัน เป็นตัวป้องกันค่ะ
เบิ่งโลโก้
ใส่ในตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ
จะได้เอาเบอร์โทรเพิ่น ครับพี่น้อง เบอร์โทรมีเรียบร้อย
มีค่ะ
ในโลโก้ติดต่อได้สนใจครับ
มีทุกอย่างค่ะ
เป็นของสมุนไพรของตำบลปราสาทของเราครับ
โอ้ ดี